สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ
วันนี้ มาชวนชวนมาคุยนะ
อ่า
กรณีที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ มีคดีหนึ่งที่อยู่ในความสนใจนะครับ นั่นก็คือ อดีตมือขวาของตำรวจคนหนึ่งนะครับ
สารวัตรคนดังว่างั้น
อืมเสียชีวิต
อืมที่ เนี่ย
ในห้องขังที่สภ.คลองลึกจังหวัดสระแก้วนะครับ
ใช่ ครับ
มีการตั้งข้อสังเกต เอ้ย ฆ่าตัวตายจริงอย่างที่ตำรวจเขาว่าไหม
อืมหรือเป็นการตัดตอนในคดีนี้ครับ
อืม นะครับ เออ ผู้เสียชีวิตนะครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะ ว่า มันฆ่าจริงเหรอ
อืม
ฆ่าตัวตายจริงเหรอนะครับเพราะว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุไม่นานนะครับ
อืม อืม อืม
เขากลับข้ามเข้ามานะครับ จากฝั่งปอยเปต
อืม
ครับของกัมพูชา
ใช่
นะครับ ข้ามด่านพรมแดนเข้ามาแค่ไม่ไกลไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ
อืมอืม นิดเดียว
ก็ถูกเจ้าหน้าที่นะครับ ซึ่งเป็นการสนธิกำลังกันนะ ระหว่างตำรวจกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ
อ่า
นะครับ แล้วก็มีกอรมนด้วย
ใช่
นะครับ เสร็จแล้วก็นำขึ้นรถ
อืม
นะครับ ตู้อาผาดเนาะของ
ครับ
ผู้ต้องหาแหละที่ใช้มานะครับ
ใช่ ใช่
แล้วก็นำตัวนะครับไปฝากขังไว้ที่
อืม
ห้องขัง
อืม
ของสภ.คลองลึกนะครับ
ใช่
ซึ่งก็อยู่ละแวกนั้นแหละ
ใช่เหตุ
นะครับ
เหตุที่ไปขังก็เพราะว่า
ห่าง อืม
เอ่อมันค่ำแล้ว
กับ
ไม่อยาก เอาผู้ต้องหาเดินทางเพราะว่ามีหมายกำหนดการว่าอีกวันหนึ่งคือวันที่แปดถูกจับวันที่เจ็ดนะครับ
อืม อืม กับ
แล้ววันที่แปดเนี่ยจะเอาตัวเข้ากรุงเทพเพื่อให้
อืม อืม
พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตรกับ ดี เอส ไอ สอบสวนเพื่อแถลงข่าว
อืมอืม
นะครับความคืบหน้าของคดี นะครับ
เอ่อวันที่เจ็ดเนี่ยสักสองทุ่ม
อ่า
หน่อยๆนะ ที่โดนจับนะครับ
ใช่ครับ
เสร็จแล้วก็เอาไปที่ห้องขัง
อืม
นะครับ ที่สภ.คลองลึก
ครับ
สอบสวนเบื้องต้นตามหลักการ
อืม
นะครับ แล้วก็ฝากขังไป
อ่า
อ่า ฝากไว้ในห้องขังนะ
ฝากไว้ในห้องขังอ่าครับและค่ำคืนนั่นแหละครับ
ไม่ใช่ฝากขังกับศาลนะ อืม
ที่มีเหตุฆ่าตัวตาย
สี่ทุ่มกว่าๆเกือบๆห้าทุ่มนะครับ
เออ ใช่
ก็มีการเสียชีวิต
อือฮึ
นะครับ สภาพศพนะครับ เท่าที่เห็นนะครับ
อืม
ผมได้รับการ ข้อมูลนะครับ มาจาก พี่ๆตำรวจนะครับที่ที่พอจะทราบเรื่องนะครับ
อือฮึ
อ่า อยากให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไม่
อ่าดูภาพก่อน
ดูภาพก่อนนะครับ
จะได้นึกออก
จะได้อธิบายถูกนะครับ
อืม
ภาพนี้ที่จะ อ่า เห็นแล้วหดหู่นิดหน่อยนะครับ ก็เลยให้เห็นได้ไกลๆแค่นั้นเนาะ
อือฮึ ครับ
อ่า บริเวณนี้นะครับ คือ ศพของคนตายนะครับ นี่นะครับ บริเวณนี้
ในท่านั่ง
ในท่านั่งนะครับ โดยบริเวณนี้นะครับ จะมีผ้าห่มผืนเล็กๆนะครับ ผูกติดอยู่กับลูกกรงเนาะอ่า
ใช่
ตัวศพจะอยู่ตรงนี้นะครับ ลักษณะนั่งนะครับ พิงอยู่กับลูกกรงนะครับ ขาเหยียดไปทางฝั่งนี้
เออ
นะครับ โดยก้นก็วางอยู่ลักษณะนี้นะครับ ตรงตรงฐานพัดลมนะครับเนี่ยนะครับ ตรงฐานพัดลมเนี่ยนะ อ่าดูนะครับ ทีนี้ผมจะได้ให้เห็นนะครับ ภาพนี้ นี่คือผ้าห่ม
อันนี้คือผ้าห่มนะครับที่ใช้ก่อเหตุ
นะครับ อ่าผ้าห่มที่ใช้ก่อเหตุผ้าห่มผืนนี้เนี่ย อ่าตำรวจเขาบอกผมว่าญาตินะครับ นำมาให้
อืม
นะครับ ในหลังจากถูกจับกุมเนี่ยครับ
อืมฮึ
เพราะว่าที่คลองลึกเนี่ยยุงกับแมลงเยอะ
อืมฮึ
นะครับ อ้างว่าเอาไว้ใช้ในการห่มเพื่อป้องกันแมลง หรือใช้ปัด
อืม อืม
อะไรพวกนี้นะครับ อ่า แล้วก็นี่
หลังหลังจากเอาศพ
สภาพ หลังจากที่เอาศพมาตรวจสอบนะฮะ
ลงมาไว้กับพื้นนะครับ
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของพอถอนะครับแล้วก็แพทย์นิติเวชนะครับไปตรวจ
ครับ อืมฮึ ครับ
นะครับ เบื้องต้นนะครับนี่นะครับ ตรงบริเวณนี้คือก้นนะครับที่เห็นเนี่ยครับจะมีรอยจ้ำ
อืม
ของเลือดนะครับที่ไปตกอยู่บริเวณนี้
อืมฮึ อืมฮึ
นะครับ นี่นะครับ สังเกตได้ว่าตรงบริเวณอื่นไม่มีนะ ก็ปกตินะครับ
อืม
โดยเฉพาะบริเวณนี้จะช้ำเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นรอยจ้ำเลือดนะครับ อ่ะ ให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ
อืม
ทีนี้เรามากันต่อนะครับ คือ ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์คุณชัยกรนะครับพี่จ๊อบ
ครับ
การตายนะครับ ไม่ว่าจะตายในที่ไหนพื้นที่ไหนนะครับ
อืม
คนตายเนี่ยครับก็จะมีหยดเลือดเนี่ย ไหลนะครับลง
อืม
ในพื้นที่ที่ต่ำที่สุด
เออ
นะครับ ถ้านอนคว่ำ คว่ำหน้าตายนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่า เลือดเนี่ยก็จะไปไปคั่งนะครับ อยู่ที่
อืม
บริเวณหน้าอกนะครับถ้าคว่ำนะถ้านอนหน้าคว่ำตายเนี่ยครับ
อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ
หรือบริเวณที่ ติดกับพื้นมากที่สุด
อืมครับ
นะครับ ถ้าโดนจับห้อยหัวตายนะครับ ไอ้เลือดก็จะไหลไปคั่ง
อืมฮึ
นะฮะอยู่บริเวณศีรษะ
ครับ
เนี่ยนะถ้าถ้าถูกห้อยหัวนะ ถ้านั่งตายนะครับ เลือดก็จะไหลตกลงไปนะครับ อยู่บริเวณก้น
อืม
นะครับ หรือตรงสะโพกอย่างภาพที่เห็นเมื่อกี้นะครับ
ครับ
นี่ตามหลักเลยนะครับ
อืม
ตามหลักเลย แล้วก็ เลือดการไหลของเลือดที่ไปคั่งนะครับ ถ้า ตายจากพื้นที่อื่นก่อน
อืม
นะครับ ที่ไปพบศพเนี่ยถ้าตายในที่อื่นก่อนเนี่ย
อืม
เลือดมันก็จะไม่ตรง นะครับหมายถึงรอยข้างของหยดเลือดนะก็จะไม่ตรงกับ
อืม
กับสภาพศพนะครับ ซึ่งมันก็จะปฏิเสธอื่นใดไม่ได้นะ
อืม
กรณีนี้นะครับพี่จ๊อบ อ่ามันมีตั้งข้อสังเกตว่ามันถูกคนอื่นทำให้ตายหรือเปล่า
อืม
นะครับ จากสภาพศพเท่าที่เห็นจากภาพถ่ายที่เห็นนะครับ ไม่มีร่องรอยอื่น
อืม
นะครับ ในลำตัวไม่มีบาดแผลอะไรอื่น
เออ
นะครับนอกจากรอยข้างเลือดนะครับที่เห็นตรงบริเวณก้น
อืม ครับ
นะครับ แล้วก็มีนะครับ ก็เรียกอะไรรอยช้ำ
เนี่ย
นะครับ
บริเวณลำคอใช่ไหม
บริเวณลำคอใช่ครับก็ตรงกับ
อืม
ลักษณะของผ้า
อืม
นะครับที่ที่ปรากฏอยู่แหละตรงกันนะครับมีร่องรอยตรงกัน
เออครับ อืม
นะครับบริเวณใบหน้าบริเวณแขนบริเวณส่วนอื่นใดเนี่ย
อืม ไม่มีร่องรอยถูกทำร้าย
ไม่มีร่องรอย นะฮะไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย
อืม อืม
มันมีอย่างนี้คุณพี่จ๊อบครับ เขาตั้งข้อสังเกตนะครับมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่า ประเด็นอะไรที่จะทำให้ผู้ชายคนนี้ ก่อเหตุฆ่าตัวตาย
อือฮึ
นะครับมันเป็นอย่างนี้ มีข้อมูลว่าเขาไปพัวพันเป็นคนทำประโยชน์เป็นคนถือครองอในธุรกิจสีเทานะครับพนันออนไลน์นะครับเป็นผู้ถือ
อือฮึ
เอ่อควบคุมนะครับ เว็บพนันถึงยี่สิบเจ็ดเว็บไซต์
อือฮึ
นะครับให้กับนายตำรวจคนหนึ่งที่เป็นผู้ตกตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยนะ
เออ สารวัตรคนดังนี่แหละ
อ่าเป็นผู้ตกผู้ต้องหาในคดีที่เกี่ยวข้องกับการพนันนะครับมีเงินเป็นพันล้านก็ว่ากันอย่างนั้นนะครับทีนี้เนี่ยคนคนนี้เป็นคนประสานงาน
อืม อืม อือฮึ อืม อือฮึ
เป็นคนทำงานให้เป็นมือทำงานนะครับโดยการเปิดเว็บไซต์
อืม อืม
พนันยี่สิบเจ็ดเว็บไซต์นะครับให้เล่นกันทั่วไป
อืม
นะครับแล้วก็คนไทยด้วยแล้วก็มีฐานนะครับสำคัญอยู่ใน
ประเทศเพื่อนบ้าน
ปอยเปตนะครับ
อืม
ในในกัมพูชาเนี่ยนะครับก็
อืม
ตอนโดนจับเนี่ยก็เพิ่งข้ามกลับมาจากบ่อนปอยเปต
อืม
นะครับ ก็มีการตั้งข้อสังเกตนะว่า เฮ้ยมันปิดปากหรือเปล่า
อืม
โดนปิดปากไหม
ครับเพราะว่าใน นายคนนี้นะครับผู้ผู้ตายคนนี้
อืม
ถ้าถ้าพูดถึงการสอบสวนของตำรวจเนี่ยในแง่การสอบสวนเนี่ยคนนี้คือพยานสำคัญนะครับถ้ายอมให้ปากคำ
อืม อืม
ซัดทอดถึงคนเบื้องที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นนายทุน คนที่บงการหรือหรือคนที่
อืม
ประสานงานเพื่อให้เปิดยี่สิบเจ็ดเว็บไซต์พนันเนี่ย
อืม
ก็จะเป็น มัดเป็นหลักฐาน
อืม
เป็นพยานบุคคลที่สามารถมัดคนบงการได้นะครับการเสียชีวิตครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนถ้ามองแบบ
อืม
คนสามัญก็เฮ้ยมันตัดตอนหรือเปล่าเพราะว่าพอหมดพยานสำคัญหรือพยานปากปากที่จะซัดทอดได้เนี่ย
อืม อืม อืม
ก็ ก็ต้องหาอย่างอื่นนะ
ใช่
เพื่อเพื่อจะมามัดสารวัตรคนนี้นะ
ใช่ แต่สิ่งที่น่าสนใจนะอ่าพี่จ๊อบ
อันเนี้ยสำคัญ
นอกจากเรื่องของ ปิดปากหรือเปล่าแล้วเนี่ยฮะ
อืม
การพนันในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับก็น่าสนใจในฝั่งปอยเปตนะครับ
อืม อืม อืม
เดี๋ยวกลับมาฝั่งใน อี พี หน้านะเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องปอยเปตนะครับ
เออ อืม
สักครู่ครับ